ขอเอาใจคนที่ชอบทานแฮมเบอร์เกอร์นะครับ วันนี้เราจะมาทำเบอร์เกอร์ญี่ปุ่นครับ ส่วนประกอบของเบอร์เกอร์เราจะมีกลิ่นอายของโชยุ น้ำมันงา และวาซาบิ ที่สำคัญเราจะใช้ขนมปังเบอร์เกอร์เนื้อโฮลวีตครับ เริ่มต้นจากการทำตัวไส้เนื้อเบอร์เกอร์ก่อนนะครับ วันนี้พลใช้หมูครึ่งหนึ่งแล้วก็เนื้อครึ่งหนึ่งสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อวัวหรือเนื้อหมูนะครับ ก็สามารถสลับสับเปลี่ยนกันได้เช่นเดียวกันครับ หอมใหญ่ของเราสุกและใสดีแล้วนะครับ เพื่อลดความร้อนใส่นมลงไปครับ ตามด้วยเกล็ดขนมปังผสมให้เข้ากันครับ เข้าส่วนประกอบครับเพื่อให้ขนมปังดูดนมนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราใส่เนื้อวัว เนื้อหมู ปรุงด้วยโชยุนะครับ เรานวดส่วนประกอบนะครับให้กระจายทั่วดีเข้ากันดีครับ หลังจากนั้นเราจะแบ่งส่วนประกอบออกเป็นสี่ชิ้นเท่าๆกันครับ เราทาน้ำมันพืชนะครับ ลงบนชิ้นเนื้อบางๆครับ เราใช้ไฟอ่อนๆก่อนนะครับ และเพื่อให้ด้านไหนเนี่ยสุกดี ช่วงแรกผมจะปิดฝาครับ พลิกด้านนะครับ หลังจากที่เราพลิกด้านแล้วนะครับ เราไม่ต้องปิดฝาแล้วครับ เนื่องจากเบอร์เกอร์ของเรามีส่วนประกอบของเนื้อหมูด้วยนะครับ ซึ่งเราจะไม่ทานดิบนะครับ ดังนั้นเราต้องย่างเบอร์เกอร์ในลักษณะ well done นะครับถ้ากดแล้วยังนิ่มๆนะครับ แปลว่าเนื้อด้านในไม่สุกครับ แต่ถ้าเกิดกดแล้วแข็งมีแรงต้าน แปลว่าสุกดีแล้ว หลังจากที่เบอร์เกอร์ของเราสุกดีแล้วนะครับ ตักออกมาพักบนตะแกรงที่สามารถระบายความร้อนได้นะครับ เราจะพักเบอร์เกอร์ไว้ประมาณสัก สี่ถึงห้า นาที ซึ่งระหว่างนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติเนยของเราด้วยโชยุและน้ำตาลทราย ทาลงไปบนขนมปังเบอร์เกอร์แล้วนำไปย่างบนกระทะครับ ใหม่แล้วก็น่ารับประทานมากครับ จากเดลิย่านะครับ เป็นขนมปังเบอร์เกอร์เนื้อโฮลวีตแบบไม่ผ่าครึ่งครับ ต้องบอกว่าชิ้นเนี่ยกำลังพอเหมาะเลยครับ เหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่ไม่อยากทานอะไรที่ชิ้นใหญ่มากเกินไปนะครับ ที่สำคัญครับด้วยความที่เขาไม่ได้ผ่าครึ่งเนี่ยทำให้เราสามารถสร้างสรรค์เมนูต่างๆได้มากมาย เราอยากจะผ่าจากด้านบนด้านข้าง หรือผ่าในรูปแบบไหนเนี่ยได้หมดเลยครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวพลจะผ่าครึ่งตรงกลางนะครับ แล้วก็ทาด้วยเนยที่ผสมด้วยโชยุ แล้วก็มีน้ำตาลทรายเล็กน้อยนะครับ หลังจากที่เราทาเนยนะครับ เราสามารถย่างบนกระทะ หรือว่าจะนำเข้าเตาอบก็ได้เช่นเดียวกันครับ เนื่องจากว่าเบอร์เกอร์สูตรนี้นะครับมีกลิ่นอายแบบญี่ปุ่น เราจะเสิร์ฟกับซอสมะเขือเทศนะครับที่มีรสชาติของโชยุและวาซาบิผสมผสานอยู่ในนั้นครับ สำหรับเมนูนี้นะครับเราเสิร์ฟได้ในรูปแบบฟรีสไตล์เลยครับพลเสิร์ฟกับผักสลัดตามที่เราต้องการเลยนะครับแต่อย่าลืมครับซอสมะเขือเทศปรุงรสสูตรพิเศษของเราช่วยเพิ่มกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นได้มากอีกเยอะทีเดียวลองทำกันดูนะครับ